ขอบ้านหน่อยขอบ้านหน่อย
เอาใครก็ได้ถ่ายกันหน่อย ไม่ถ่ายให้แกได้ไหม
ถ่ายอะไร
อยากถ่ายกับใคร
อ๋อเข้าแถวดีกว่าไหม
ใช่
เด็ดอันไหนแถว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 
ข้างหน้านี่เลย
เราเป็นชิดกันนะคะ
จัดต่อแถวไหมเออต่อแถวต่อแถวมาต่อแถวต่อแถวต่อแถว ตรงไหนครับมา
หัวแถวคือตรงไหน
ลิงก์ครับไม่เป็นไรเขาอยู่ต่อ
แถวเนาะ
เขา
พี่เบียร์เขาจะให้ถ่ายทุกคนตั้งแถว ถ่ายทุกคนแถว
ไหนคือแก
อยู่นี่อยู่นี่
ไหนไหน
แถ
วอยู่นี่
แถวยกมือหน่อยแถว
แถวอยู่นี่แถวอยู่นี่ แถวอยู่นี่ค่ะ
แถวอยู่นี่ค่ะแถวอยู่นี่
เข้าแถวเข้าแถวแถวอยู่นี่
ทุกคนค่ะอย่าเพิ่งเบียดกันนะเดี๋ยวเราจะให้ลงมาทีละคนนะคะ
สองแถวได้ไหม
เรียงแถวกันนะคะ
แถวอยู่นี่แถวอยู่นี่
ได้ถ่ายทุกคนทุกคนไม่ต้องดันมานะ
อย่างนี้อย่างนี้ เอาแถวตั้งแถวขึ้นจากฝั่งโน้นดีกว่าแล้วก็ฝั่งนี้ไป
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาก่อน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเบียดกันมาเนาะเดี๋ยวไม่งั้น
เดี๋ยวยังไงก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวจะปัดกันขึ้นเรียงแถวฝั่งโน้นเลยค่ะมา
เราเหยียบกันนะคะ
เรายืนรอจนหมดก่อนไหม
อย่าเหยียบกันนะคะเดี๋ยวต่อแถวดีกว่าค่ะแกว่าต่อแถวเดี๋ยวเกไปทีหลังก็ได้
ทุกคนค่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้
ทุกคนตอนนี้วุ่นวายมากเลย เดี๋ยวเก๊รอให้เขาตั้งแถวกันก่อน คนเยอะมากคนเยอะมาก
และเปิดกล้องถ่ายรูปรอ
หัวแถวอยู่ไหนชูมือได้ไหมคะ
หันหน้าเข้าเวทีไปต่อแถวทางซ้าย เสร็จแล้วขึ้นมาทีละคนนะคะ แล้วก็ลงทางขวามือได้เลยนะคะ เปิดกล้องมือถือรอได้เลยค่ะทุกคนเชิญค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวดิฉันก็จะไปต่อแถวด้วยนะคะ ขออนุญาตนะคะสำหรับพี่ๆแฟนคลับทุกคนนะคะช่างภาพสื่อมวลชนทุกท่านด้วยขอความร่วมมืออย่ายืนบนเก้าอี้นะคะกลัวว่าพี่ๆจะได้รับอุบัติเหตุนะคะ ขอความร่วมมือพี่ๆทุกคนนะคะ อย่ายืนบนเก้าอี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอความร่วมมือพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ อย่ายืนบนเก้าอี้นะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะของพี่ๆทุกคนเลยค่ะ อยากให้พี่ๆทุกท่านนะคะได้ภาพได้โมเมนต์ดีๆไป โดยไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะ ขอความ พี่ๆค่ะ อย่ายืนบนเก้าอี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ รบกวนด้านล่างนะคะ ขอบพระคุณค่ะ น่ารักมากนะคะ ถ้าใครยังไม่ลงจากเก้าอี้จะเอารองเท้าไปซ่อนนะคะ เชิญเลยค่ะ ขอบพระคุณนะคะทุกท่านค่ะ
มาค่ะโทรศัพท์ก็อยู่ไม่รอไป อุ้ยขอโทษค่ะ มันมี power bank ด้วยนะ power bank ได้คืนยังคะ ลงมาเลยนะคะลงมา ค่ะลูกค่ะ แน็กหนึ่งสองสาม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 โอเคค่ะ อันนี้ได้เลยค่ะ ใจเราแป๊บนึงนะคะได้ถ่ายกับทุกคนแน่นอนนะ ขอถ่ายรูป
เสียบอันนี้ให้ต้อง
อ้าวอยู่นี่เหรอ
สายชาร์จไม่ต้องหน่อยครับ เสียบไม่ต้อง ใช่เสียบที่นี่
โอเคค่ะ ได้ไหมคะ
สู้อยู่ก็ยังสู้อยู่
มันเกิดอะไรขึ้นแล้วไหน
ได้ไหมคะ โอเค ขอบคุณค่ะ มี จูมีโค้ดนะ มาค่ะหนึ่งสองสาม เดี๋ยวขอให้ CEO ซับหน้า แน็กเปิดซับ
CEO
แฟนคลับชาลีนะครับ ซับเหนือ
ค่ะ
โอ้ยายเป็นบริการ ยายเป็นบริการด้วย
มีอะไรก่อนใจคุย
คุณยายมาเป็นบริการชาลีครับ เรียบทั้งตัวเลย
ขยับมาฝั่งนี้ดีกว่าเนาะโอเค
จะหลับกลางอากาศนะคะ
คุณยายอยู่ด้านหน้าเลยครับ
แน็กไปเลยค่ะเดี๋ยวฟังกดให้ค่ะ มาพี่แน็กยิ้มโอเค ยิ้มค่ะ เลิศค่ะ สวยปัง
ยายน่ารักครับมาอยู่ด้านหน้าเป็นแฟนคลับชาลีครับ ใช่ขออนุญาตถ่ายคุณยายไปเรียบร้อยโอเควันนี้เราได้ผมนะ จอดับคนเกือบ20,000หายเกลี้ยงเลยต้อง
ทำไมเกิดอะไร
ตามไปดูให้แล้วมันต้อง ฟิตไปหน่อยฟิตไปหน่อย
ใช่
เตรียมเปิดกล้องเช็ดเลนรอเลยนะคะ
คนเยอะมาก ไม่เป็นไรอยู่ในห้องพี่เอ็มนั่นแหละพี่เอ็มน่ารักกับต้อม
แกจะง่วง
ใช่
อย่าถอยก้าวนะตกนะ
สู้ต้องสู้อยู่ต้องสู้อยู่
รีบนะคะ
มี
ได้ เดี๋ยวรอเซ็นเสร็จแล้วก็ทุกคนหันมายิ้มนะ โอเคค่ะรูปรวมนะคะ1 2 3น่ารักมากน่ารักมากแอคไปแอคไปโอเค เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราทำเวลาให้
ใช่ครับ สุดยอดมาก ทุกคน ถ้ามีปัญหาในการถ่ายทำนะสามารถติดตามช่องพี่เอ็มสตูดิโอได้นะครับ M New M New แล้วก็พี่ตูมมาตูมวอล์กกิ้งนะฮะ พี่ๆก็คอยช่วยเหลือต้อมในขณะแบบต้อมเจอปัญหาหน้างานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ใช่ก็สอนต้อมแนะนำต้อมแก้ปัญหาหน้างาน หล่อมากทุกคนหล่อมาก
พี่เอ็ม
ก็ครับเกสก็สวยมาก
เออ
คนต่อมาเตรียมกล้องไว้ได้เลยนะคะ
เอ็มเกสวยเปล่า
โอ้ตอนนี้เป็นแบบ ช่วงที่แบบ
อันนี้คือใกล้แล้วนะ
ทักทายแฟนคลับแล้วก็ ถ่ายรูปกับแฟนคลับ
ใกล้กันไม่ได้
ตัวจริงไม่รู้จะสรรหาทำไมนอกจากความหล่อ หน้าเท่าฝ่ามือต้อม
มา
แล้วเมื่อกี้ก็แพนมือตามลง
แอคไปค่ะแอคไปแอคไปโอเคโอเคโอเค นะคะ1 2 3 3 แอคไปนะคะโอเคหล่อมาก มาค่ะ1 2 3โอเค คนรบกวนต่อแถวกันเข้ามานะคะไม่ดันกันนะ โอเค1 2
เกสเอาเกสของแฟนคลับเกสอยู่นู่น
โอเคค่ะ ลงทางด้านนี้เลยค่ะ 1 2 3โอเค
ไลฟ์อยู่ปะ ไลฟ์อยู่ปะ ไม่เออได้ เดี๋ยวพี่จะไปบอกมาถือให้หน่อย
ถ่ายให้มาพี่แดงยิ้มหน่อยค่ะ1 2
ฝากกล้องหน่อยนะขอขึ้นไปเป็นแฟน
ใช่เกสกำลังหาคนมาถือให้เกส
เซ็นเลย
เรียบร้อยครับไปครับ
ค่ะหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
โอเคครับเรียบร้อยครับ
ต้องกลับมานะครับ
เห็นปะ
น้องไม้นะครับน้องไม้แฟนของเรานะครับ
เขาให้สัมภาษณ์
ครับขอบคุณครับ
ขึ้นมา
คือตอนนี้เป็นจังหวะของน้องฝ้ายนะครับ รับบทเป็นช่างภาพแล้วก็ ถ่ายรูปให้กับชาลีแล้วก็ทำรูปให้กับ
ครับต่อไปไปครับ
มาหนึ่งสองสาม
เรียบร้อยครับ
คนบอกครับ
ผมไม่เห็นชัด โอ้ซูมไม่เห็นชัดๆเลยซูมไม่เห็นชัดเลย ลิลลี่เกิร์ล เช่มาด้วย ซูมไม่ถนัดเลย ซูมไม่ถนัดเลยเห็น
ไลฟ์อยู่ปะเนี่ย ถือให้พี่ก่อนเดี๋ยวพี่จะไปเป็นแฟนคลับมั่ง พี่ไปเป็นแฟนคลับ
เกมขึ้นหารูปด้วยไปไหมขึ้นถ่ายยัง
หนูถ่ายแล้วค่ะพี่
คนแป๊บนึงนะ
เอ้า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เปิดกล้องรอไม่ได้เลยนะคะ นะคะหนึ่งสองสาม โอเค ขอบคุณค่ะ
พี่เปาเอาโทรศัพท์มา พี่
ตัดไปแล้ว
พี่เอาโทรศัพท์ให้หน่อย
เจ๊โมเจ๊หยกโอเค ผู้จัดการก็หันบอกแล้วใช่ไหมพี่
ขอบคุณค่ะ
เจ๊หยก
โอเคโอเคได้ได้มีทีมงาน
ใครที่มาด้วยกันขอรบกวนเป็นช็อตเลยนะ โอเค น่ารักมาก ใครมาด้วยกันข้างรบกวนขอเป็นช็อตเลยนะคะเพื่อความรวดเร็วเนาะ
จะขายทุกอย่าง
หนึ่งสอง
ชาลีทำงาน
โอเคค่ะ
มา
อุ้ย
มาค่ะหนึ่งสอง สาม โอเค มาด้วยกันถ่ายพร้อมกันเลยนะคะทีเดียวนะหนึ่งสองสาม โอเค
เบ๊
กดให้พี่อ่ะกดไม่ติดสักรูปเลย เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งนะคะหนึ่งสอง สาม
เบ๊ พี่แซมมาไหม
อะไรนะแฟนเหรอ ไม่เห็นอยู่เห็นแกมากับแฟนมีแฟนแกมา
ใช่
พี่แฟนแกนี่ พี่ตองฝากขอโอ้ยขอโทษค่ะ
ใครมาด้วยกันถ่ายพร้อมกันเลยนะคะเพื่อนๆหนึ่งสอง
อุ้ยน่ารัก น้อง
หนึ่งสองสามโอเคค่ะโอเค ต่อไปค่ะ หนึ่งสองสามโอเคสวยค่ะ ใครถ่ายเปิดกล้องเช็ดเล่นไว้พร้อมเลยนะคะ หนึ่งสองสามโอเค
ใช่ใช่ใช่ ใช่
หนึ่งสองสามอีกรูปนึงค่ะหนึ่งสองสามอีกรูปนึงค่ะหนึ่งสองสามโอเคขอบคุณค่ะ
เปลี่ยนไป
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวโทรหาพี่เกสตอนนี้พี่เกสไปไหนลูก ถ่ายรูปพี่เกส
พี่โทรศัพท์หนู อยู่นี่ เอาโทรศัพท์หนูไปถ่ายก่อนก็ได้
แกอยู่ไหนแล้วอ่ะ
ตอนนี้เป็นช่วงที่แบบ ชาลีนะครับ ถ่ายรูปกับแฟนคลับ ถ่ายรูปกับแฟนคลับ น่าจะร่วมร้อยอ่ะ บ้านถ่ายไปเลยแล้วตอนนี้สุดยอดมากๆเลยเรื่อง ดู สู้ไปด้วยกัน
เดี๋ยวเราทำเวลากันนิดนึงนะคะเพื่อนๆมาด้วยกันถ่ายรวมกันเลยนะคะหนึ่งสองสาม
แม่แวะไม่ได้ไปคุยกับแม่หรอก พี่รีน่าสวัสดีครับพี่รีน่าสวัสดีครับ
ขอบคุณดาวกุหลาบนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ่ายรวมกันเลยนะคะ มาหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ มาหนึ่งสองสาม
เยอะมากเลยตอนนี้เยอะมากหรอครับ
พี่เบส
ได้ครับ
โอ้น้องนอนแล้ว หนูจะรู้ไหมเนี่ยว่าหนูได้ถ่ายกับดาราเนี่ย
ขอบคุณครับ
หลับแล้วอ่ะ
คือ ทุกคนครับ
กล้องเลยครับ
ใน moment ที่บอกว่าทุกคนอยากจะคุยกันเลยชาลีก็ไม่ต้องแบบ อยากจะ take care แฟนคลับนะครับเราอยากจะถ่ายรูปกับแฟนคลับ
ครับ